กิดข่าว
จากไม้หวงห้ามสู่ไม้มีค่าเกิดการปลูกป่าอย่างยั่งยืนจ้า สวัสดีจ้าทุกคนเราไม้และก็นี่นะต้นไม้ยืนต้นหลายชนิดจะสร้างประโยชน์เป็นเบี้ยรับมาให้เจ้าของสักทีก็ต่อเมื่อต้นไม้นั่นเนี่ยถูกตัดมั่งและก็ถูกแปรสภาพเป็นแผ่นไม้แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ทำให้คนเทวามีพื้นที่ที่เหมาะกับการปลูกป่าเลยนะก็เลือกที่จะไม่ปลูกเนื่องจากว่าความยุ่งยากในการขออนุญาตใช้ประโยชน์ในไม้ยืนต้นนั่นแหละถึงจะปลูกด้วยตัวเองก็ตามและก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยนะรัฐบาลเขาก็เห็นความสำคัญก็เลยได้ปลดล็อกพระราชบัญญัติป่าไม้อนุญาตให้ประชาชนเนี่ยนะปลูกไม้หวงห้ามมาตราหนึ่งห้าแปดชนิดในพื้นที่ของตัวเองโดยไม่ถือเป็นไม้หวงห้ามอีกต่อไปแล้วก็รัฐบาลเขายังได้เปิดให้ลงทะเบียนปลูกไม้มีค่ากับกรมป่าไม้ถ้าปลูกในที่ดินของตัวเองเนี่ยนะแล้วก็มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องก็สามารถทำไม้ตัดแปรรูปส่งออกหรือว่าทำอื่นๆก็ได้เหมือนกันซึ่งนอกจากประโยชน์ทางตรงที่ว่าประชาชนจะได้รับจากการใช้ที่ดินของตัวเองให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยนะก็ยังเกิดประโยชน์ทางอ้อมนั่นก็คือการเพิ่มขึ้นของพื้นที่สีเขียวจากไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ที่เพิ่มขึ้นว่าเส้นรายนั่นแหละจ้าแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยนะเขาก็ได้มีการผลักดันให้ประชาชนสามารถนำไม้มีค่ารวมไม้ยืนต้นห้าสิบแปดชนิดไม่ว่าจะเป็นไม้สักไม้ประดู่ไม้พยุงไม้เต็งมะขามโมงเป็นต้นเนี่ยนะสามารถนำมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการกู้เบี้ยกับธนาคารเพื่อการเกษตรได้อีกด้วยก็เลยทำให้ประชาชนที่เป็นผู้ปลูกไม้เหล่านี้นี่แหละสามารถมีรายได้หรือว่ามีเงินทุนหมุนเวียนเพียงแค่นำไม้ยืนต้นนี่แหละไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้โดยไม่ต้องไปตัดหรือว่าแปรสภาพก็จะสามารถสร้างรายได้เหมือนแหละก่อนก็เลยทำให้ผู้ปลูกส่วนใหญ่นี่นะเลือกที่ว่าจะไม่ตัดไม้เหล่านั้นก็เลยพ้นตามมาเกิดไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศซึ่งทั้งหมดทางเพในน้องเศร้าหนุ่ยแรงมาก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าให้เป็นประโยชน์แล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าที่สามารถจับต้องได้เหมือนกันนะจ๊ะไอ้ยะแรงแล้วน้องสาวหนุ่ยต้องลบบานไปไปโปกต้นไม้ก่อนลาวเพื่อจะได้เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองจ้าบ๊ายบาย